ถ้าเกิดแบบว่าถ้านอนแล้วคนขับบังเงี้ยก็ปรับมาหน่อย ปรับมาหน่อยนึงอะไรอย่างงี้ได้ นี่ดูเบาะดิเบาะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ โอ้ดี คือแบบดีเลยทุกคน ใครที่กำลังอยู่ทุย ใครที่กำลังจะดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดและกด Subscribe ด้วย เอาให้ถึงแสน sub ไปเลย สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการพูดไปเรื่อยนะครับทุกคนแล้ววันนี้โอ้โหมาแบบ Business Sedan อีกแล้วนะทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับ Mercedes-Benz S300 Bluetec Hybrid คันนี้นะครับโอ้โหเห็นว่า S300 เนี่ย Bluetec Hybrid เครื่องยนต์เท่าไหร่นะทุกคนคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 2.1 หรือว่าเครื่องยนต์ 2.2 นั่นเองนะครับ 2,143 cc เรียกง่ายๆก็ 2.2 นั่นแหละนะครับ 204 แรงม้า แล้วคันนี้สามารถทำ top speed ได้สูงสุดถึง 245 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห โคตรแรง ต้องบอกเลยว่าแรงมากๆ แรงไม่พอประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะครับทุกคน ตัวนี้ 204 แรงม้าเนี่ยยังไม่รวมถึงแบตเตอรี่ไฟฟ้านะพลังแรงม้ากับแบตเตอรี่ไฟฟ้าอีกนะ อันนั้นยังไม่รวมนะทุกคน แล้วมาดูทุก detail และรายละเอียดของด้านนอกกันดีกว่านะทุกคน detail มันจะมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นรถต้นแบบของรถในปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟ daytime running light โอ้โห เป็นไฟ LED โคตรสวยเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็น LED ด้วยนะครับทุกคนตัวนี้เป็นไฟ LED แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟตัวท็อปนะครับ ก็คือไฟ Intelligent Light System นั่นเอง ตัวนี้เป็นไฟตัวท็อปเลยสำหรับ Mercedes เขาก็จะเป็นไฟ Intelligent นะ ด้านหน้ากระจังหน้า grille แบบนี้นะครับ กระจังหน้าแบบนี้ดาวลอยแบบนี้คือ Exclusive นั่นเองนะครับ คันนี้เป็น Exclusive ออกห้างเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะออกห้างวันนั้นเนี่ย คันนี้ราคาอยู่ที่ 5,990,000 บาทเลยนะ คันนี้บอกได้เลยว่าออกห้างเนี่ย6ล้านตีไปเลย 6 ล้านนี่ถือว่าโคตรแพงแพงมากๆ แล้วรูปลักษณ์แบบนี้เป็นรูปลักษณ์แบบผู้นำเลยนะทุกคน ตัวนี้เป็นผสมผสานความเรียบหรูกับ โอ้โห มันดูแพงมาก ความเรียบนะฮะ ตัวนี้เป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัวโครเมียมอีกต่างหากนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ parking sensor มาด้วยนะครับ ตัวนี้มี parking sensor ด้านหน้า แต่ว่าไม่มีกล้องด้านหน้านะครับ ตัวนี้ไม่มีกล้องด้านหน้า แต่มีไอ้ attention assist อยู่ มี attention assist อยู่ มีเซนเซอร์นะครับ ตัวนี้มีเซนเซอร์อยู่ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้ออลลอย เป็นซี่ๆเล็ก ๆ แบบนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของ Exclusive นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น C Class E Class หรือ S Class เนี่ยก็จะเป็นล้อสไตล์นี้นะครับ ตัวนี้ให้ยางอยู่ที่ 245 45 R19 เป็นแม็กขอบ 19 เต็มซุ้มแบบนี้ก็ทำให้รถมันดูหล่อนะครับ ไม่ดูแบบ โล้นๆไปหน่อยนะ ตัวนี้ Max 19 ตัวนี้กำลังดีนะ จริงๆ คันนี้เป็นยางของ Pirelli ด้วยนะครับ เป็นยางของ Pirelli 245 45 R19 ถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็จานเบรกเนี่ยสังเกตได้ว่ามันจะเป็นจานเบรกเจาะรูระบายความร้อนนะของ Mercedes เลยนะครับอันนี้ด้านข้างก็ไม่มีอะไรมาก ด้านข้างเนี่ยเขาจะดีไซน์แบบเรียบๆโค้งมนให้รับกับตัวล้อนะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลย ยาวมาเลยถึงประตูชายประตูด้านหลังนะครับ แล้วคันนี้มันเป็น Exclusive เป็น S Class และตัวนี้เป็น Long Wheelbase Long Wheelbase เนี่ยก็คือ ตัวยาวนั่นเองครับ มันยาวมาก คันนี้เป็นตัวยาวพิเศษนะครับ เป็น Long Wheelbase เนี่ยก็จะสังเกตได้ว่ารถเนี่ยจะยาวจะใหญ่แล้วก็ ตัวประตูหลังเขาเนี่ยจะกว้างมากนะครับ เพื่อทำให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยมีความกว้างขวางมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วตัวนี้เป็นประตูแบบ soft close 4 บานเลยนะ 4 บานเลยเป็นประตูแบบ soft close ทั้งหมดด้วยนะครับ ด้านบนก็เป็นหลังคา panoramic sunroof นั่นเองนะ นี่ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล Bluetec Hybrid ก็จะเขียนแบบนี้เลยนะครับ Bluetec Hybrid S 300นี่ ด้านล่างก็จะเป็น parking sensor นะครับ มี 1 2 3 4 5 6 จุด แล้วก็มีทับทิมอยู่ด้านล่างอย่างนี้ นี่มีทับทิมอยู่ด้านล่าง แล้วมีไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่มีไฟอยู่ตรงนี้มาให้ กล้องถอยมี แต่เป็นกล้องถอยแบบ pop up นะ ถ้าเรา ใส่เกียร์ R เนี่ย ใส่เกียร์ถอยเนี่ยเขาจะสลับสับลงมาให้กล้องถอยนี่ เราจะใช้มือกดก็ได้ หรือว่าจะเป็น ระบบ Hand Free Kick Sensor ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะ แล้วเซนเซอร์ของไอระบบ Hand Free Kick Sensor ของตัว Mercedes เนี่ย สัมผัสได้ดีมากนะ ไม่เหมือนรถญี่ปุ่นหรือว่ารถแบรนด์อื่นๆก็คือมันไม่ตรงจุดมันไม่ คือมันไม่ง่ายอ่ะอย่างเงี้ยแค่นี้เองก็ติดแล้ว ง่ายๆเลยนะครับ แล้วพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยคันนี้เป็น BlueTEC Hybrid ใช่ไหมทุกคนมันก็จะต้องเป็นมีแบตเตอรี่ไฮบริดถูกป่ะคันนี้ก็จะมีนี่ช่องเก็บสัมภาระด้านหลัง อันนี้ลึกอยู่นะ อันนี้ลึกอยู่อันนี้ประมาณ 20 กว่าลิตรได้นะครับ ตัวนี้ประมาณ 20 กว่าลิตร50ประมาณ 15-20 ลิตรอะประมาณนี้ได้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยจะไม่ได้กว้าง มากแบบว่า ลึกไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น long wheelbase ตัว มันจะต้องรับเรื่องของเบาะผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเพื่อที่จะปรับเอนนอนนู่นนี่นั่นได้มันต้อง support ตรงนั้นด้วยเพื่อแล้วแต่มันก็จะตัดไอตัวช่องเก็บสัมภาระด้านหลังออกไปเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 350 ลิตร 400 ลิตรได้อยู่นะครับ ได้อยู่อ่ะตัวนี้ก็เตะไปปุ๊บ ก็ปิดเลยแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูinterior ของ S300 นะครับว่ามันจะ มีความ Privacy แค่ไหนนะทุกคน มันน่าใช้แล้วมันเป็น Business Sedan อย่างไรนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันปะ นี่นะครับทุกคนตัวนี้ก็จะเป็น interior ของ S300 คันนี้นะครับ ก็ถือได้ว่ามันเป็นสีที่สวยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้สีช็อกโกแลตนะ สีโกโก้นะครับ เท่นะ เห็นสีโกโก้แบบนี้ก็ สวยดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วตัวนี้ต้องบอกได้ว่า interior ของเขาเนี่ยงานปราณีตมากๆนะครับโอ้โหแต่ละชิ้นงานเนี่ยเก็บรายละเอียดได้ดีโคตรเลยอะโคตรได้ดีแบบเก็บได้ดีจริงๆนะครับสำหรับ Mercedes เนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าเขาทำได้ดีมาก แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมชอบสำหรับ S-Class ตัวปีใหม่ๆอย่างเงี้ยมากที่สุดก็คืออะไรรู้ไหมทุกคนพวงมาลัย ชอบแบบที่มี multifunction หรือมี paddle shift หรอ ไม่ใช่ ชอบดีไซน์นะครับ ดีไซน์ดูเด็ทุกคนดูเด็ดีไซน์ที่แบบส่วนใหญ่ๆนะ เราจะเห็นว่าเป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ แบบนี้ หรือว่า 4 ก้านแบบนี้ ใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็น 2 ก้านอะแล้วตรงนี้ก็โล่ง เนี่ยเห็นปะเฮ้ยมันดูเก๋มันดูเท่ดีอะ แต่มันแบบดีไซน์ได้ใช้ได้นะ ผมชอบตัวนี้นะ รู้สึกว่ามันแบบ ไม่เหมือนใครดีนะครับ มี multifunction มี voice มีรับสายโทรเข้าโทรออกนะครับ แล้วก็จะมี ตัวของ paddle shift ด้วยนะ เกียร์นี่ก็จะเป็นเกียร์มือแน่นอน อันนี้ปีใหม่ๆเป็นเกียร์มือแน่นอนพวงมาลัยปรับไฟฟ้านะครับ cruise control แล้วก็มีตัว limit ไมล์ด้วยล็อกความเร็วอันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวแดชบอร์ดตรงนี้หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ TFT หูกี่นิ้วอ่ะ10 กว่านิ้วอ่ะตัวเนี้ย10 กว่านิ้วแล้วตัวนี้มันไม่ใช่อนาล็อกแล้วนะ ตัวนี้เป็นดิจิตอลทั้งหมดเลย เราก็สามารถปรับ from reset ได้ดู from start ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Eco Display ตัวนี้ก็จะแบบดูค่าต่างๆได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็ 195 กิโลน้ำมันจะหมดนะครับ แสดงว่าตัวนี้น้ำมันเยอะอยู่ น้ำมันมี 25%นะครับ น้ำมันนี่เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ไม่ได้เป็นแบบขีดนะ น้ำมันนี่แบบเป็นเปอร์เซ็นต์เต็ม 100%เหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ตัวนี้เป็น Engine Flow นะครับ ก็ 85%แต่ตัวนี้ก็เป็นเลขไมล์เลขไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ 124,822 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็ใครอยากดูเป็นแบบไมล์ดิจิตอลนะครับ ก็ใช้ตัวเลขก็ดูตรงนี้ได้เลย แล้วถ้าเกิดใครอยากดูเป็นแบบอนาล็อกเงี้ยก็ดูจากฝั่งนี้ได้ ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ e-drive นะครับ แล้วก็ charging นะครับ สีเขียวๆเนี่ยก็คือตัวชาร์จนั่นเอง ตัว E นี่คือ eco นะครับ สามารถปรับเป็น eco ปรับเป็น sport ได้นะสำหรับตัวนี้ ขับเป็นสปอร์ตนี่ก็มันนะกินน้ำมันดุแน่นอนนะครับ ด้านบนเป็น soft touch soft touch หมดเลยนะครับ นอกจากลายไม้นี่ ลายไม้นี่ไม่ใช่ soft นะ ลายไม้นี่สวยมากๆ แล้วหน้าไอ้ถัดลงมานะครับ ก่อนที่จะไปหน้าจอตรงนี้เนี่ยก็จะมีม่านหลังไฟฟ้า แบบนี้เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะ หรือว่าจะปรับด้านหลังก็ได้นะครับ ม่านหลังไฟฟ้าแล้วก็หมอนรองคอตรงนี้ เราสามารถกด เพื่อเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของหมอนรองคอผู้โดยสารด้านหลังได้เลยนะครับ นี่ก็กดปิด ไป ช่องแอร์ ช่องแอร์ในเบนซ์ตัวใหม่ๆเนี่ยต้องโอ้โหตั้งแต่ C Class E Class เนี่ยเขาจะขยับช่องแอร์ลงไปเรื่อยๆถ้ายิ่งเป็น C ก็จะมี 4 ช่อง ถ้าเป็น E ก็จะเป็น 5 ช่อง ถ้าเป็น S ก็จะเป็น 6 ช่อง ช่องแอร์เขาก็จะมี 6 ช่อง โอ้โห ก็ทำให้แบบว่า ใหญ่มากแล้วก็ทั่วถึงนะครับสำหรับความเย็นนะ แล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยก็จะเป็น Burmester นี่เงาเงาแบบนี้สัญลักษณ์เงาเงาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเขียนตัว B เป็นตัวเขียนแบบนี้เป็น Burmester ก็เครื่องเสียงตัวนี้ชั้นนำอยู่แล้วนะครับ เสียงตึบแน่นอน และนอกเหนือจากนั้นนะครับทุกคนมันมี option อะไรหลาย ๆ อย่างที่เยอะมาก ๆ นะ เดี๋ยวเราไปดูเป็นพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยไอตัวปรับเบาะเนี่ยก็จะมีปรับ memory ถึง3 mem นะครับ สามารถปรับได้3 mem มีเบาะเย็นปรับแรงได้3ระดับนะ1 2 3ฮีเตอร์เบาะ ก็ปรับได้ 3 ระดับเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้แล้วยังสามารถ ปรับได้ซ้ายขวาด้วยนะ มีตรงนู้นก็จะมีปรับได้เองอีกแล้ว ฝั่งคนขับเนี่ยก็สามารถปรับ เจ้าเบาะนี้ได้เลยนี่ก็จะแบบนี้ เห็นไหม ดิเขาจะเลื่อนหด เลื่อนเข้าเลื่อนออกเลื่อนหดหมดทำให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยนั่งสบายกว้างมากๆนั่นเองนะครับส่วนใหญ่รถพวกนี้ก็จะเป็นรถผู้บริหารชั้นสูงอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่จะขับรถคันนี้ก็ต้องแบบ นะนิดนึงนะครับเลื่อนออกมานะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอนะครับ ไม่สามารถ touch screen ได้นะ แต่ว่ามี touchpad ตรงนี้ให้นะครับ เราก็สามารถกด on ตรงนี้ปุ๊บ กด on ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เปิดวิทยุได้นะครับ มีวิทยุมี FM AM นะครับ แล้วก็มี navigation ด้วยนี่แบบนี้หูจอนี้น่าจะประมาณ 12-13 นิ้วได้นะ เนี่ยประมาณ 12-13 นิ้วได้ แล้วก็มี navigation แบบนี้ให้เลือกดูได้เลย แล้วก็อะไรอ่ะ media นะครับ media เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของบลูทูธนะ อะไรพวกนี้นะครับ เป็นเรื่องของบลูทูธ audio ตัวนี้ก็จะสามารถ ปรับได้ เชื่อมต่อได้นะครับ อันนี้ก็ดูเกี่ยวกับเรื่องของ vehicle as setting ได้นะครับ ตัวนี้ นี่ก็จะปรับ ดูได้นะครับ โอ้โห เรื่องของปรับไฟอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เคยบอกไปแล้วแหละว่ามันใช้งานยังไงบ้าง กี่วิไฟจะดับ หรือว่าปรับเป็นตัวของ ambient light cooler ก็ได้ ตัวนี้ ambient light cooler เนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ ตัวนี้ดูจากช่องนี้ก็ได้ เห็นไหมน่าจะมองพอเห็นนะ ดูจากช่องนี้มันเป็นสีน้ำเงินถูกไหมทุกคน เราก็จะปรับปุ๊บ อ้าวโทษที นี่เลือกก่อนปรับปุ๊บอันนี้มันเป็นสีม่วงอ่อนๆนะ มีทั้งหมดให้เลือกอยู่1 2 3 4 5 6 7 สี อันนี้ก็จะเป็นสีแบบ ขาวๆ เหลืองๆนิดๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีออกส้มๆนิดหน่อย ก็โหปรับได้เยอะมาก กดเปลี่ยนปุ๊บ ตัวนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถ ปรับ setting ต่างๆได้นะครับเรื่องของเบาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหม ก็เลือกเอา นะครับโห option เยอะจริง แล้วถัดลงมานะทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นแอร์แบบ auto นะครับตัวนี้เป็นแอร์แบบ auto ด้านหน้านะแยกซ้ายขวาให้นะครับด้านหน้าแยกซ้ายขวาให้เสร็จแล้วก็ นี่เราก็กดปุ่มเมนูนี้ได้อีกเห็นไหมพอกดปุ่มเมนูปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกแอร์ได้แล้ว เราปรับแอร์ได้ตรงนี้อีกนะครับนี่ก็จะเป็น auto หรือเปล่านะครับ แยกซ้ายขวาไหมเป็นอุณหภูมิไหมอะไรอย่างนี้นะ โอ้โหเยอะไปหมด แล้วก็ ตัวเนี้ย มีน้ำหอมเรา off ไว้อยู่นะครับเราสามารถกดเปิดได้ นี่อ่ะนี่ผมเปิดน้ำหอมน้ำหอมอยู่ไหนน้ำหอมอยู่นี่ทุกคน น้ำหอมอยู่ด้านล่างนี้นะครับตัวเนี้ยน้ำหอมอยู่ด้านล่างนี้ตัวนี้ต้องซื้อจากที่ศูนย์เท่านั้นนะมีขายที่ศูนย์เท่านั้นตัวนี้ผมก็เปิดน้ำหอมไว้ มันก็จะหอมแบบนี้เลยนะครับโอ้โหหอมสดชื่น ตดตื้นเลยอันนี้ตดตื้นมากๆเลยนะฮะ เอามา ชื่นใจนะครับอ่ะตรงนี้มีอะไรช่อง power outlet หรือเรียกกันแบบบ้านๆก็ที่จุดบุหรี่ นะที่จุดบุหรี่นั่นเอง เราสามารถ adapt ใช้เป็นแบบ เสียบ USB ได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ตัวนี้ ที่เขี่ยบุหรี่ เนี่ยมีที่เขี่ยบุหรี่ที่หนีบบุหรี่ด้วยนะครับแต่ก็ adapt ใช้เป็นที่วางเหรียญกันแล้วนะครับทุกวันนี้ ก็ตรงนี้สามารถปิดได้นะครับแล้วก็จะมีแผ่น CD สามารถเราใส่ CD DVD ได้นะตัวนี้สามารถดูหนัง CD DVD ได้แล้วก็เป็น SD card แต่ว่าเราต้องเสียบไอ้อะแดปเตอร์ตัวนี้ตัวใหญ่ๆอ่ะแล้วก็ใส่ SD card เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมนะครับการควบคุมฟังก์ชันต่างๆตัวนี้ก็เป็น volume เสียง โทรเข้านะครับควบคุมรถแล้วก็เรื่องของการปรับเบาะ แล้วก็กดตึ๊บ กด back กลับอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็นโหมด Eco โหมด Sport นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นโหมด Comfort โหมด Sport แต่ Comfort Sport เนี่ยคือระบบไอตัว Airmatic นะครับอันนี้ก็คือแบบปรับโช้คให้มัน นุ่มให้มันแข็งแล้วก็ระบบ Airmatic ตรงนี้ มันก็จะแบบปรับตามสภาพถนนขึ้นลงยกรถได้นิดนึงนะครับไม่เยอะ นะแล้วตรงนี้ ทำได้ดีนะเป็น soft touch ทั้งหมดแล้วเป็นตะเข็บเดี่ยวเย็บสวยมากตะเข็บเดี่ยวเย็บสวยมากนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น touchpad ใช่ไหมเปิดตรงนี้ก็ได้แล้วก็จะเด้งออกมาฝั่งนี้ มีช่อง USB 2 ช่องนะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้ <laughs> มีช่อง USB 2 ช่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วก็สามารถใส่โทรศัพท์ได้วางโทรศัพท์ได้2วางได้หมดแล้ววางอะไรก็ได้นะครับก็ไม่ใหญ่มากนะตัวนี้ก็แล้วก็เป็นที่พักแขนได้ดีมากๆโอ้โหนั่งสบายขับสบาย เดี๋ยวผมขอลองปรับเบาะ คนขับก่อนนะ เฮ้ยเบาะนี่ก็โอเคแล้วแหละนุ่มนุ่มนุ่มมากโดยเฉพาะอันเนี้ย ที่รองหัวเนี่ย นุ่มมากเลย ชอบมากเลยที่รองหัวแบบ สบายอ่ะ นี่ดูดิเขาแบบปรับได้ด้วยเห็นปะ ปรับเข้าปรับออกได้ด้วย นี่ยกขึ้นยกลงนะครับได้หมดเลย แต่ถ้าขึ้นเสื้อขึ้นจะสบายกว่า นี่ เดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังเดือทุกคนว่าจะ มันจะ business แค่ไหนนะผมบอกได้เลยว่าสุดยอดผมเคยรีวิว S350 CDI เคยรีวิว 730 LD ตัว Long Wheelbase นะครับตัวนั้นก็ เป็น business sedan เหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่ ต้องบอกได้เลยว่า สุดสุดจริงสุดกว่า2ตัวนั้นที่ผมเคยรีวิวอีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละครับทุกคนครับนี่ก็เป็นผู้โดยสารตอนหลังของ Mercedes S300 คันนี้นะครับทุกคนก็ต้องบอกได้เลยว่า นั่งสบายจริง นั่งสบายมากเลยนะตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาะนะครับเรื่องของการเบาะรับที่นั่งนะโอ้โหนี่ขอถอดรองเท้าหน่อยนะทุกคน แล้วแอร์ทุกคนแอร์ก็จะมีแอร์ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับแล้วแอร์ด้านหลังสามารถปรับแยกซ้ายขวาได้อีกต่างหากนะครับตัวนี้ก็สามารถปรับเป็นอุณหภูมิ auto ได้นะครับแล้วก็ตัว DVD เนี่ย CD เนี่ยเราเล่นปุ๊บเราผ่านตัวนี้ได้เลยเราไม่ต้องไปยุ่งกับข้างหน้าเขานะครับแล้วก็จะมีช่อง power outlet แล้วก็มีปลั๊กไฟ นี่เป็นปลั๊กไฟมาให้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นปลั๊กแบบปลั๊กกลมๆอ่ะมันจะต้องเป็นปลั๊กเฉพาะนะครับเป็นปลั๊กกลมๆเสียบไม่ใช่ปลั๊กแบนนะปลั๊กแบนใช้ไม่ได้นะตรงนี้ต้องซื้ออะแดปเตอร์มาเพิ่มต่างหากแล้วแต่ก็มีช่อง power outlet มาให้ด้วย1ช่องนะครับตรงนี้ มีช่อง power outlet มานะแล้วก็ไอ้ตัวนี้เนี่ย เป็นที่พักแขนใช่ไหมเปิดมาปุ๊บมีพอร์ต USB 2 พอร์ตนะครับก็เชื่อมต่อจากตัวหน้าจอตรงนี้ขนาดประมาณ12 นิ้วนะครับตัวนี้ แล้วก็ปลั๊ก3สี นะครับ แดงขาวเหลืองนะตัวนี้น่าจะเป็นที่วางแก้วของด้านหน้าตากล้องไปใส่ด้วยที่วางแก้วนะครับตัวนี้เป็นที่วางแก้วด้านหน้านะตรงนี้ก็ไปใส่ได้แล้วก็อุ๊บ เปิดมาตรงนี้มีช่องลับด้วยนี่ช่องลับนี่ลึกมากนะครับสามารถใส่ของได้นะตัวนี้ใส่ของได้ ถ้าเป็นโรลส์รอยตัวนี้ก็จะเปิดมาเป็นที่วางแก้วแชมเปญ นะครับแล้วก็ <laughs> หยิบแก้วมาใส่ได้ ใส่น้ำได้ นะแล้วตัวนี้ มีอะไรอีกที่วางแขนตัวนี้ดีมากนะเราจะไม่วางแขนก็ได้เราจะเป็นแบบที่นั่ง3คนก็ได้นะครับตัวนี้ก็มี เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะแล้วนี้ก็เปิดมาปุ๊บใช่ไหม เปิดมาปุ๊บดึงมาแล้วก็เป็นที่วางแขนพักแขนตัวนี้สามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะทุกคนแค่เพียงแค่กดลงนี้ปุ๊บ ปุ๊บเป็นที่วางแก้วน้ำได้แหละถ้าเราใครไม่อยากวางก็ กดขึ้นแล้วดูค่อยๆขึ้นด้วยนะ soft close ด้วย ไม่ได้ขึ้นแบบ ตึ้งเลยนี่ค่อยๆขึ้นแบบผู้ดีมากนะครับ ค่อยๆขึ้นแบบนี้จึ๊ด และที่สำคัญนะทุกคน รถระดับนี้เนี่ย สำคัญที่ผู้โดยสารตอนหลัง สำคัญมากนะครับตัวนี้ก็จะมี ไฟมาให้มีกระจกมาให้อะไรเงี้ยไว้ส่องได้นะครับและตัว Panoramic Sunroof เนี่ย มันสามารถแยกปิดได้นะแยกปิดม่านได้ตรงนี้ก็จะปิดก็ได้ตรงนู้นก็จะเปิดก็ได้นะครับอันนี้มันแยกปิดม่านได้เลยนะทุกคนตัวนี้ก็แบบ ปิดจะปิดด้านหน้าก็ได้จะปิดด้านหลังก็ได้ตัวนี้แยกปิดให้แล้วก็มีไฟส่องสว่าง ส่วนตัวมาให้อีกนี่แล้วก็มีตรงนี้มาให้อีกนะครับ ปิดได้ เบาะ มีปรับได้2เมมนะครับเบาะปรับได้2เมมแล้วก็มีเบาะเย็นตัวนี้ก็มีเบาะฮีเตอร์ ซ้ายขวานะมีเหมือนกันหมด แล้วก็เครื่องเสียงเป็น Burmester และตัวนี้ก็กดปุ๊บแล้วเพื่อที่จะปรับ ข้างหน้าเห็นไหม ไม่ต้องบอกเฮ้ยปรับหน่อยอะไรอย่างงี้ไม่ต้อง นะครับแล้วตรงนี้ที่สำคัญที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะดูนี่ ดูนะค่อยๆดูนะแล้วก็จะมีแบบหดลงได้ปุ๊บ โอ้โห นี่เขายก เบาะไปอีก สุดเลยนะครับตอนนี้ยกค่อยๆยกค่อยๆยกไปแล้วก็หดคอของไอ เบาะหน้าได้ด้วยนะนี่แล้วดูขาผม มีที่รองขามาด้วยนะครับทุกคนตัวนี้นอนได้เลยนะเนี่ยคือแบบ คือดีมากอ่ะ โอ้โหโคตรดีดูดิ นี่เอนนอนได้เลยอ่ะ ถ้าเกิดแบบว่าถ้านอนแล้ว คนขับบังเงี้ยก็ปรับมาหน่อย นึงอะไรอย่างงี้ได้ นี่ดูเบาะดิเบาะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ โอ้ดี คือแบบดีเลยทุกคน แต่นี่ก็ตั้งตรงไป <laughs> นี่ก็ตั้งตรงไปนะฮะ แล้วเบาะเขาเนี่ยนะครับทุกคนถ้าเกิดเรา เอาที่พักแขนลงเนี่ย มันเว้าชัดเจนเนี่ยเห็นปะมันมีบ่ารองรับเนี่ยชัดเจนเลยนะครับและนั่งได้ดีมาก อันนี้นั่งได้ดีแล้วก็ตัวพวก belt เนี่ย safety belt เขานะครับทุกคนมันจะเป็น belt แบบหนาๆแบบนี้นะแต่ว่านุ่มไม่บาดคอเหมาะสำหรับแบบ รถพวกเนี้ย คือแบบดีอ่ะ เนี่ย belt ไม่บาดคอนะทุกคนแล้วก็ใส่ปึ้งสบาย โอ้ดีม่านหลังไฟฟ้ามีแน่นอนนะครับม่านข้างตัวนี้ก็ เปิดปิดเอานะครับ และที่ผมบอกนะครับทุกคนว่าไอ้ตัวม่านเนี่ยมันปรับแยกกันใช่ไหมมันก็จะปรับตรงนี้นี่แล้วก็กดแค่นี้เองกดที่มือเรานะครับเรากดที่มือเราแต่ว่าเห็นไหมว่าด้านหน้ามันยังไม่ได้มันไม่ได้ปิดมันไม่ได้ปิดใช่ไหมมันก็เปิดไว้ได้หรือใครอยากจะปิดก็ได้นะครับแล้วตัวนี้จะปิดด้านหน้าแต่จะเปิดด้านหลังก็ได้ก็เปิดแบบนี้ไปเลย นี่แบบนี้นะครับทุกคนก็ทำให้แบบมัน privacy มากกว่าเดิมนะครับทุกคนตัวนี้ก็เยี่ยมเลยเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องของราคากันดีกว่าครับ เอาละครับทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail ของ Mercedes-Benz S300 Bluetec Hybrid ปี 2015 คันนี้นะทุกคนก็ต้องบอกได้เลยว่าสีขาวแบบนี้นวลๆตามมากเลยแล้วสวยแล้วก็น่าใช้มากๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้คันนี้นะทุกคนปี 15 ผมขายอยู่ที่ในราคาป้ายแดงนะออกห้างมา 5,990,000 บาทตอนนี้ผมขายเพียงแค่ 2,149,000 บาทเท่านั้นเองโอ้โห ตัวนี้จัดเต็มฟรีดาวอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าดาวก็ผ่อนน้อยหน่อยนะครับทุกคนแล้วคันนี้ถ้าใครจอง 15,000 บาทนะครับรับไปเลยครับทีวี 32 นิ้วสมาร์ททีวีนะครับกลับบ้านไปพร้อมกับรถเลยนะครับหรือถ้าใครจองประมาณ 10,000 บาทก็จะได้ลำโพงบลูทูธ JBL ไปเลยหรือจอง 5,000 ก็ได้นะทุกคนแล้วก็จะได้เตาหมูกระทะไปปิ้งกินที่บ้านได้เลยนะครับแล้วใครสนใจคันนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ด้วยนะเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้แล้ว ID Line ก็อยู่ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันนะทุกคนสนใจก็โทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์คุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งภาพทุก detail ทุกมุมให้ดูก่อนตัดสินใจนัดดูรถกันนะครับทุกคนใครมาดูรถก็ลอง test ได้ลองเล่นนู่นเล่นนี่ได้นะครับลองได้หมดเลยนะเดี๋ยว ก็มาหาผมได้เลยนะทุกคนสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ